สงกรานต์ปีนี้โอ้ยม่วนหลายว่าจานอยู่ไสวะซอยโลกีเล่นฮอดแจ้งกาก6 โมงเช้าก็ออกมาบ่ได้เมื่อคืนนี่ <laughs> เปลี่ยนเสียงภาคมาเฮ้ยหน้ากะแลเอ็นเอ็นเล่นสงกรานต์ โอ้ยกูพักกูผ่อนนะใส่กูขูดหญ้าขูดหยังต่ออีก <laughs> ให้พักเนี่ยก็บ่ได้
Gray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by
โอ้ยสงกรานต์พาลูกไปเที่ยวซะละบ่ได้ไปไสนั่งเบิ่งลูกเล่นน้ำอยู่บ้านละเอ้าบ่โอ้ยประหยัดเนาะเจ้าเนาะ
Versus
อันไอ้บูโน่ครับผมขี่รถกระบะอ้อมเมืองอยู่ครับกับพ่อผมเอาติ กำลังเล่นสงกรานต์มันม่วนเบิดซ้ำความสุขเบิดจ้อยโอ้ยปีหน้าค่อยเล่นไหมละ จ้าโอ้ยบักซักวางไหนเพื่อนเริ่มท่าครีมกันแดดบ่วางสงกรานต์แม่งเบิดพอดีโอ้ย กูยังสแมัอยู่เลยต้องมาคุมทีมแล้ว <laughs> เต็มที่แล้วน้องๆนะมึง
ไม่เริ่มปีนปืนฉีดน้ำไม่ใช่เนาะ <laughs> ไปเล่นมันไหลต่อมาไปกันเล่นไป
เป็นได้สงกรานต์เป็นไงเนี่ยไอ้บูโน่ม่วนบ่ได้อยู่ได้การได้กัน เข้าท่าอยู่เว้ย แต่ว่าแดดบ่ค่อยฮ้อนมาได้ปีนี้แม่นอยู่บ่บ่ค่อยฮ้อนหมู่ข่อยมันก็เขียวมาทางนั้นเรื่องไหนน่ะมันบ่ท่าครีมกันแดดวะสู้ก็ได้บ่เห็นนาทีน่ะกูบ่ท่าแม่ แล่นลุยรถละปาแป้งผู้สาวเนาะว้าวใส่สูตรใดวะผู้สาวก็จอดให้ปาแป้งวะเอาบักรอๆไปดักไปด้วย เอาละครับท็อตแนมฮอตสเปอร์มาในแผน 4-3-3 ครับผมนี่กองกลางนะครับตัวเด็ดครับอาชูเมนี่ มีศูนย์หน้าตัวลูกเป็นอิซักนะครับ ส่วนโค้ชแตกแจกแต้มกับแมนยูเพิ่นก็มาในแผน 4-1-2-1-2 คือเก่าเหมือนเดิม นะครับประตูเป็นดอลลารุมานะครับใส่อูกาเต้อาเดียมีบูโน่นะครับแล้วก็นาคูนะครับห้อยรุ่นกับโอซิเมนครับผมเอาบัดที่นี้ครับพร้อมกันแล้วก็ไปครับ เอาน้อง <laughs> สงกรานต์มันผ่านไปแล้ววันนี้ลุยต่อ
กับโค้ช บางทีเสียบผม
โอ้ยมึงจะซีซัวใบเหลืองไป
จานครับผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
บ่ได้เฮ็ดแม่นยังไงเลยเนี่ยจานครับต้องใบแดงนะครับแต่เก่าเนี่ย เขาเห็นอยู่ใบเหลืองเอาห่อเตือนกันไว้ ตึงเข่าขาคูแม่มันจื้อนี่ล่ะ <laughs>
An accurate cross. Can he put them in front? Oh no, he's
ปูดยิงออกได้ยังไงวะ ลูกนี่แม่แต่เก่านี่เขาบ่พลาดนะ ระยะเนี่ย เฮ้ยเสียดาย
Gain possession.
โอ้ยกดบ่ลง หุนหวยเจ้าของ เกือบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยนะสู
The inside route looks promising. Opportunity here.
เอาแล้วครับผมประเดิมให้แล้วแล่นไปหาโค้ชก็จะมาจ้องกูไว้กูขอไปกอดโค้ชเต็กก่อนครับโค้ชครับผม <laughs> ผมตัดได้แล้วครับผมเนาะสุดยอดห้อยรุ่นน้อง <laughs> ประเดิมหลังสงกรานต์ครับผม <laughs> สุดยอด
And it's a great ball to put him through. Good vision to set The chance, and from there he never looked like missing.
ลูกตามน้ำครับผมถนัดครับ
ทั้งสแมัทั้งมาถือก้อนอีกต่างหาก
ห้อยรุ่นครับผมนี่ไว้ใจผมได้ นี่ ผมไม่ได้ผิดหวังครับน้อยรุ่นครับนี่ศูนย์หน้าที่เก่งเกือบที่สุดในแมนยูครับ
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับผม อะไรแม่นน่ะนะเวลาแลนน้ำเส้นนะแลนให้มันทันนะฟุตบอลนะเอาอายมันก็เท่าแล้วสิแลนทันได้ยังไงนั่นละกูสิเปลี่ยนชุดใหม่เด้เอาใจเย็นครับอายเฮ็ดงานนำแน่โอ้ท่านบอกนะฟังแลนนะเจ้าท่านอยู่บ่บ่ละวัวสแมัหลังสงกรานต์นึกกัน
ไอเดียครับสงกรานต์พาลูกไปเที่ยวไสครับ
โอ้ยก็บ่ได้ไปไสดอกนั่งเรียนอยู่บ้านนั่นละสหายมื้อนี่ไปมันไหลบ่พวกไปบ่ไปรถมึงเมียกูบ่ไปดอกเอ้ากากเถอะวะ โอ้ยกูเหงาเบิดละ คันมีอีกมื้อนึงกูนอนโรงพยาบาลแท้
The second half underway. United
สเปอร์เปลี่ยนตัวครับ
ไปเพื่อนไปสร้างสีสันนะไป มาลงมาเดี๋ยวขึ้นไปเองเดี๋ยวจีดโชยเบิ้งเองเพื่อน <laughs> ตามแผน ปาดจอบอันนี้มันปัดออกเสยโอ้ย
ไม่แดกหรอกเฮ้ย
อุ่นใจแล้วเว้ยสุดยอดลูกมาสุดยอดเลยครับไอ้แล้วปัดได้ยังไงพ่อ
แมนยูเพิ่นเปลี่ยนทีเดียวหาชุดแล้วครับมาเร็วๆรีบวิ่งมาหน่อยพี่โดใจร้อนแล้ว <laughs> อยากจะลงไปวัดแล้วนี่ครับมาแล้วครับ
พี่โดมาแล้วเบิ่งรีเพลูกผมซัดขึ้นน้ำอีกลูกก่อนครับผมอีกรอบก่อนสะดอกครับ <laughs> เบ่งได้ครับตามน้ำครับผม
เฮ้ยจะมันพากันเปลี่ยนบ่อยนะ เปลี่ยนอีกครับ
ไปน้องลงไปเบิดแห้งแล้วไปแล้ววันเล่นสงกรานต์เบิดมือมาพากันซ่อม
เอาจอขนาดนี้ผมไม่พลาดหรอกครับ <laughs> ผมบักซักครับผมเฮ้ยเฮ้ยอ้าวจ้าจ้าบักซักตีระเบิดเอาเรา สุดยอดครับโอ้โหเยี่ยม
Superbly well to pick out a teammate there, and the finish is clinical. He just makes it look so easy, doesn't he?
ระยะนี้ผมบอกเคยพลาดครับผมซื้อๆสา <laughs> เป็นไง นี่เขาค้นเสาไปเลย
อย่า สุดยอด
สวงวะเลยกู
โคตรครับสุดยอดครับโคตร
เออ
โอกาสขึ้นนำกูยิงออกได้ไงวะอ๋อ
เสียดายเด้ละมุดเสียดายเว้ยโอ้ยเสียดายเลยครับกดนะครับมันไม่เป็นผมนี่บ่เหลือนะบางอย่างเนี่ย
ปัดออกหน้าตาเสย
บ่ได้กินกูดอกเป็นไงเต่าวักสุดยอดมาเพื่อน
สุดยอดสุดยอดเลยลูกมามึงสุดยอดได้เลยเพื่อนโอ้โหสุดยอดนะครับเป็นเต๋าโอ้ยโอ้โหแม่สุดยอดครับลูกมา ภาคผิดครับ โอ้ยปัดออกหน้าตาเสยครับ
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเสมอกันไป 1-1 ครับผมโอ้ยบ่แพ้โว้ยเสมอโว้ยสุดยอดโอ้ยบ่ได้เขาปัดไว้นะบูโน่ลูกนั้นโตขึ้นยังบ่เข้ามาเพื่อน
ปาดเหงื่อเลยกู เกือบแล้ว ดีนะบักซักมันคมอยู่ใจร้อนไปนิดนึงลูกมาแต่ว่าขอบใจตัวเซฟซอยเฮานะ
ไม่ปัญหา เขาเอาอยู่อยู่แล้วนะ
หลังเทศกาลเพื่อนมันก็เรียนได้ซ้ำนี่ละโอเคค่อยซ้อมกันไหม เสมอบ่แพ้เสมอครับพ่อพ่อลุง
ตรวจเบิ้งดีๆในสนามน่ะฝาเป๊ปส่งฝาเป๊ปซี่เอาออกให้เบิด
ครับผม
เอาเพื่อขอวีซ่าผ่านอ่ะเนี่ยไปบ่ล่ะเพื่อนไปตัวไปใส่ อยู่ดีทาวไหมเฮ้ยหรือบังไดดี
เฮ้ยสงกรานต์ปีนี้เนี่ยถ้าแป้งผู้สาวบ่ซักผมไปยืนโบกไม่ไผจอดเลยโคตรก็คือส่งเหม็นเหล่าตึงๆนะคะ
สงกรานต์สามมือสัตว์คู่มือเนาะเบิ่งมันก็เต็มที่นะล่ะ
โอ้ค่ะอันนี้เมื่อผู้สาวบ่จอดแล้วพากันเฮ็ดจังไดบัดที่นี่
ผมก็เปลี่ยนแผนใหม่เอาบักรอๆไปโบกจอดทุกขั้นเอ้ย
โอ้ แต่กระโปรงมันเป็นยังไงบ่ทันได้พากันฟื้นบ่ครับจากสงกรานต์น้องก็จังไดก็เล่นเป็นเปียๆขาอ่อนกันแท้ครับเป็นยังไงก็ครับโคตรมาด้วยครับ
อันดับแรกผมขอประกาศก่อนเลยว่าผู้ใดลืมกะละมังลืมคูถังไว้หน้าสโมสรให้กลับมาเอานะครับผม
แล้วโคตรเจ็บบอกเขากลับมาเอาให้หยังครับคือไหวพันโลกมันเก็บไปขายของเสียดขายนั่นเนาะครับสิเป็นน้ำหาเพิ่นได้หยังล่ะครับ
ผมได้รับรายงานมาว่าพันโลงเพิ่นเก็บจุกปิดไว้ในนั่นแหละครับในคูถังนั่นแหละครับให้พากันกลับมาเอาเด้อครับเด้อ
โอ้หมายถึงคุณสาวเพิ่นลืมจุกปิดไว้นั่นนะบอก
แม่นครับพากันกลับมาเอาเด้อเท่านี้ละ
โอ้ครับโคตรครับผม